สุ่มกาชากันว่ามันจะเกลือหรือเปล่านะครับผมสามารถสุ่มได้ 60 ครั้งนะครับก็คือการันตี 2 รอบนะครับผมถ้าออกจูล่งนี่ผมจะกินบ้านตัดเลยนะครับผมนี่นะครับสุ่มครั้งนี้มันจะการันตี SR หรือ SSR นะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะออกสีทองหรือสีม่วงครับผมจึ๊บอ้าวสีม่วงครับผมอ่ะเปิดไปเลย เถอะ เฮ้ยมีหวังว่ะ ไม่มีหวังว่ะ ไปดูกันเลย คองสี่แคว้นกลุ่มฐานรับร้านใครวะ เย็ดเค
うせろ。
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยกับผมกันวิชพัฒน์นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dynasty Warriors Overlords นะครับผมซึ่งคลิปนี้ครับคนดูในช่องเกิลวิกกอาจจะได้ดูเพราะผมอาจจะเอาไปลงช่องเกิลวิกกด้วยนะครับก็กราบสวัสดีคนดูช่องเกิลวิกกด้วยนะครับผมก็ วันนี้ครับผมมาอยู่กับเซิร์ฟใหม่ที่เพิ่งเปิดมาล่าสุดของเกม Dynasty Warriors Overlords เลยนะครับผมเป็นเซิร์ฟ110นะครับซึ่งเพิ่งจะเปิดใหม่มาเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็แจกค่อนข้างที่จะถล่มทลายเลยนะครับ เนี่ยครับแจกมา3ใบสุ่มนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับเพราะว่าใบนี้หายากมากนะครับผมไม่รู้ว่าวันที่2มันยังแจกอยู่หรือเปล่าแต่ว่าผม เขาเรียกว่าอะไรสมัครผมเข้ามาเซิร์ฟนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เพิ่งจะมาเล่นจริงจังวันนี้นะครับเพราะเมื่อวานนี้เข้าไปตอนดึกนะฮะโอเควันนี้ผมจะมาสุ่มกาชากันว่ามันจะเกลือหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ผมเตรียมมาทั้งหมด ประมาณ4ใบนะครับแล้วก็ 5,000 ตำลึงนะครับซึ่งเราจะสามารถสุ่มได้60 ครั้งนะครับก็คือการันตี2รอบนะครับผม ซึ่งจากการคาดการณ์ของผมแล้วน่าจะได้การันตี2รอบจริงๆนะครับผม ก็มาดูว่าจะหลุด rate หรือเปล่านะครับก็ขอดูตัวอย่างขุนพล
ก่อนนะครับก็จะมีจูล่งมีบางทองมีเตียวหุยมีตัวละครเยอะแยะเลยนะครับผมซึ่งตัวที่ผมอยากได้เนี่ยครับผมมีแน่ๆเลยมีซุนเซ็กนะครับผมนี่รหัสหลักผมก็เล่นผมก็มีนะครับแต่ว่ามันเล่นมันดีนะครับ หลุดนะฮะผมมองว่าซุนเซ็กเล่นมันพอสมควรอยู่นะครับผมซุนเกียนก็ได้นะผมไม่เคยมีนะเตียวคงเตียวครับเนี่ยผมก็อยากลองเล่นนะ แต่ที่อยากได้มาปั้นในรหัสจริงๆเลยนะครับก็จะมีพวกจูล่งโจโฉฮองตงเฮหัวเอียนเฮหัวตุ้นเนี่ยครับผมนะก็อยากได้จริงๆนะเนี่ยเตียวเลี้ยวเตียวครับเนี่ยครับผม
แต่อยากได้จูล่งจริงๆนะครับผม ถ้าออกจูล่งนี่ผมจะกินบ้านตัดเลยนะครับผม เดี๋ยวเอาไปก๊อปพี่แป๊ะอีกนะเดี๋ยวจะกินบ้านแตกเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปสุ่มกันเลย ครั้งนี้นะครับสุ่มครั้งนี้มันจะการันตี SR หรือ SSR นะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะออกสีทองหรือสีม่วงครับผมไปกันที่โรแรกกันเลยครับผม มาดูกันนะครับผมจึ๊บอ้าวสีม่วงครับผมเปิดไปเลย เถอะเอ้ย ถ่ายทอดอ่านเนี่ยฮองอิบครับผม จำได้ไหมผมเคยบอกไปในคลิปช่องเกิลวีก๊กนะครับในคลิปจัดอันดับทับวุยนะครับว่าถ้าเกิดคุณสุ่มครั้งแรกไม่ออกครั้งที่2ไม่ออกครั้งที่3อาจจะออกแม่งออกจริงๆครับฮองอิบแม่งเหมือนแม่งล็อก SR ตัวนี้ไว้ฮะ โอ้โหออกมาจนได้ครับผมเหลืออีก30ครั้งการันตีครับผมก็คือหมด3ใบนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกัน โลที่2นะครับผมเฮ้ยแสงทองแม่งออกอลามอ่ะ ยึดโอ้โหสีฟ้าตายตาย โอ้โหเป็นน้องสาวของซุนกวนมั้งเมียเล่าปี่อะตัวนี้เกลือว่ะ เฮ้ยเกลือนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปดูโรดี้3ครับผมโอ้โหแสงทองออกอีกแล้วนะ จึ๊บโอ้ย ทำไมมันโอ้โหน้องสาวซุนเซ็กออกอีกแล้วนะ เอ้ยเกลือเกิน อ่ะการันตีครับผม ขอสีทองครั้งนี้ขอสีทอง เฮ้ยมีหวังว่ะ ไม่มีหวังว่ะไปดูกันเลย คลองสี่แคว้นกลุ่มฐานนับล้านใครวะ เย็ดแค่อ้วนเซี่ยวครับผมโอ้โหตัวนี้ก็เก่งนะตัวนี้เก่งเก่งเลย ได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับโอ้โหได้อ้วนเซี่ยวมานะ ผมมีและอยู่ในรหัสรองนะผมหวังว่า อีก2ครั้งนะครับผมจะได้ SSR อีกตัวหนึ่งนะครับมาคู่กับอ้วนเซี่ยวนะขอละขอเลยนะฮะ ออกมาออกมาโอ้ไม่ออกครับผม นี่ชื่ออะไรนะเสี่ยวเกี้ยววะ ใช่ปะน่าจะใช่ใช่ด้วย โอเคสุดท้ายครับผมผมขอให้ออกนะครับ ดูกันเลย ไม่น่าออกนะ โอ้ยสีม่วง ขนตาเขียวไอตัวนั้นอะไอเป้าเป้าเลยอะเนี่ยใช่ตัวขาวเนี่ย ชื่ออะไรนะเป้าซันเหนียง เอาเราปีออกด้วย โอ้ เฮ้ยเกลือเหมือนกันนะเว้ย ทำเป็นเล่นไปเกลือเหมือนกันนะ ผมเห็นคนเขาสุ่มได้แบบจูล่งจูล่งอะไรกันนะเขาสุ่มได้จูล่งกันนะเขาบอกว่าไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่ ก็ ทุกคนว่าคุ้มไหม60ครั้งได้ SSR มาตัวหนึ่งก็ ผมว่ามันก็เกือบเละนะมันไม่เละอะมันไม่ได้เละนะแถมมันออกก่อนการันตีด้วยมั้งถ้าจะไม่ผิด นะครับผมได้ตัวหนึ่งมาก็ตัวนี้ก็ดีตีเร็วดีนะครับผมนี่ วันเซียวนะครับผม รับเวลไปก่อน ตอนนี้ก็ต้องไล่อัพพวก SSR ตัวแรกที่ได้มานะครับเพราะว่าผมไม่มีตัวดีๆในรหัสเลยนะครับผม อัพสกิลอะไรไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะอัพไอ้อ้วนเซี่ยวฮองอิบนะครับแล้วก็เล่าปี่นะครับเดี๋ยวผมขอศึกษาก่อนว่าตัวละครตัวนี้เก่งหรือเปล่านะมันเป็น SR จริงๆผม น่าจะทยอยปั้นพวก SR อะไรที่มันได้ในรหัสเริ่มแรกมานะครับเพราะว่ารหัสผมไม่มีตัวอะไรเลยเดี๋ยวเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมก็อันนั้น เรามาสุ่มให้ดู กันจบแล้วนะครับสำหรับคลิปสุ่มครั้งแรกเกม Dynasty Warriors Overlord เซิร์ฟใหม่นะครับผมก็คือ ก็ยังเกือบเละนะไม่เละนะไม่เละนะยังดีที่ออกมานะครับผมคลิปสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับผมสำหรับวันนี้ถ้าเกิดคุณชอบอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมกดไลค์ผมด้วยนะครับ ขอ6ไลค์พอนะครับคลิปนี้ขอ6ไลค์พอเพราะว่าเรามี60ไปนะครับผมโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับผม